1 2 3ยองเลย บอกว่า 1 2 3 ติดยองเอาเลย ก็คนก็บ่เชื่อดอก
ครับ
คน
ค่ะ ขอกราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้าน มื้อนี้มาบ้านพ่อจ่อย ไปตามแนวทางพ่อจ่อยนำกันเนาะค่ะ บ่ได้มาตามหลายงวดแล้ว งวดนี้เพิ่นสิได้ตัวใด ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อค่ะ แนวทางมีเข้ามีหลุด เพราะฉะนั้นใช้วิจารณญาณในการรับชม ชอบค่อยจัด ขัดกะผ่านเด้อจ้า เอา คิดว่าอยู่บ้านอยู่ดอก บ่ได้โทรนัดเพิ่นเด้พี่น้อง สวัสดีพ่อจ่อยค่ะ
1 2 3 ถืกอยู่ในอันบนล่างงวดมึงนี่ครับ
บ่ได้มาเด้เบิก
ครับ สวัสดีครับพ่อ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ ไม่ได้มาหลายงวดแล้วเด้พ่อ
บ่ได้มาหลายงวด
มางวดนี้ไม่ใช่จะเข้าซะบ่ล่ะฮึ
จัก
เนาะ
จัง
ไม่ได้เจอพ่อจ่อยนานนะ
เพราะว่าของพ่อจ่อยนี่ เว้าก็เว้าเนาะ ความฝันนี่มันบ่ค่อยหลุดดอก แต่ว่าเฮาสิตีได้บ่ได้เท่านั้น
ครับผม
แต่ว่าของพ่อจ่อยนี่บ่เคย ในปีนี้บ่เคยหลุดจักเทื่อ เพราะว่าพ่อจ่อยนี่ว่างั้นก็ถืกบนล่างครับ งวดก่อนก็ถืกบนล่าง
โอ้
เพราะว่าสิซื้ออ้อมไว้ อ้อมเลขเจ้าของไว้จังซี่ล่ะ
กี่งวดติดแล้วพ่อบนล่างนี่
ก็สามสี่งวดนี่แหละ
ทั้งบนทั้งล่างเลยเหรอครับพ่อ
แม่น ว่าหั่นก็ทั้งบนทั้งล่าง
บนล่างสามงวด
สี่ เพราะว่า งวด เพราะว่าหนึ่งก็บอกว่าเลขสิออกตัวเก่าครับ
ครับ
1 2 3 ยองเลย บอกว่า 1 2 3 ติดยองเอาเลย ก็คนก็บ่เชื่อดอก
ครับ
คนบ่เชื่อว่าเลขสิออก 31
โอ้ มันออกยากนะพ่อ
มันออกยาก
ครับ
งวดนี้เบิ่งดีๆ ฟังดีๆ แล้วจั่งค่อยเอาไปนั่น สิมีผู้เฒ่าสองคนนอนอยู่ใต้ท้องม้า ผู้เฒ่าแม่ญิงสองคนนอนอยู่ใต้ท้องม้า เอานั่นไปเทิงไว้ เอาแนวนอนไปเทิงไว้ แล้วก็นอนซ้อนกัน
ครับ
ผู้เฒ่าสองคนนอนซ้อนกันอยู่ใต้ท้องม้า ก็เบิ่งว่ามันสิแม่นหรือบ่แม่น อันนี้ก็เฮาก็ใช้พิจารณญาณเอา เพราะว่าหนึ่ง คืนที่สองเขาก็มาให้อีก เด็กน้อยสองคนเอาข้าวเปียกมาหว่าน พ่อจ่อยว่าเลขล่างคักๆ ตัวนี้ พ่อจ่อยเคยปล่อยออกไปหางเดียวตัวเดียว
ครับ
เด็กน้อยสองคนเอาข้าวเปียกมาหว่าน มันไปเอามาแต่ไสว่าซั่น เอาข้าวเปียกมาหว่าน หว่านแล้วก็หอบขึ้นมาเป็นกอง เฮ็ดเป็นกอง เป็นกอง เป็นกองแล้วก็หอบเอาไปหว่านอีก ก็หอบขึ้นมาอีก เฮ็ดเป็นกอง เป็นกอง พ่อจ่อยว่ามันสิออก 91 คือจังงวดนั่นบ่ ล่าง พ่อจ่อยว่ามั่นใจว่าเลขออกสิออกอีหลี
ฮะ
ออกคักๆ
ออกคักๆ เลยบ่พ่อ
ออกคักๆ เพราะว่ามื้อวัน ไอ้มื้อบุญข้าวสากพอดี
ครับ
ค่ะ
พ่อจ่อยฝันว่า อันเด็กน้อยเอาเข้าวัด
มื้อบุญข้าวสากก็บ่ผีข้าวสากบ่หั่นนี่
จัก
ผีเด็กน้อย
เพราะว่าพ่อจ่อยนี่ก็
พ่อจ่อยตีเป็นตัวใดหั่นนี่
พ่อจ่อยตีเป็น 91 ครับ พ่อจ่อยสิซื้อ 91 ตัวเดียวล่างครับ แต่ว่ามันก็มีตัวนั่นเด็กน้อยสองคน พ่อจ่อยก็เลยเอา 92 ตัวหนึ่ง
ครับ
91 92
ล่างมันบ่
ล่างครับ เบิ่งดีๆ ว่าพ่อจ่อยว่าแม่ญิงสองคนนอนอยู่ใต้ท้องม้านี่
มันหมายความว่าจั่งใด หมาเขาตีเป็นตัวใดบ่
จัก ก็บ่เคยฝัน
เคยฝันเห็น
บ่เคยฝันเห็นหมา
เทื่อ หรือหมาสิเป็นสี่ มีสี่ขา
แล้วพ่อตีม้าเป็นตัวไหน เป็นอะไรครับ
ก็ม้าก็เป็นสี่ แม่ญิงก็เป็นสี่ คนสองคน สามกับพ่อจ่อยนี่แหละ ยืนเบิ่ง พ่อจ่อยไปยืนเบิ่ง เอา พากันอึดเวียกอึดงานแท้ คือพากันไปนอนใต้ท้องม้าว่าซั่น ผู้เฒ่าดิ ผู้เฒ่าทั้งสอง
จ้ะ
นอนอยู่ใต้ท้องม้า จักสิตีว่าจังใด
ผู้ใดเคยฝันเห็นม้า ตีซอยพ่อจ่อยด่วนนะคะ
สองมันก็สองอยู่แล้ว สามนี่ พ่อจ่อยว่าสามยืนอีกงวดนี่
สิมีสามอีกอยู่ดิหนูว่า
เอาเด็กน้อยสองคน เด็กน้อยสองคน สามกับพ่อจ่อย แม่ญิงสองคน สามกับพ่อจ่อยครับ พ่อจ่อยว่าเด็กสามยืนอีกครับงวดนี้
ไงงวดนี้ต้องมีสามใช่ไหมพ่อ
แม่น ต้องมีแน่นอนครับ
โอ้
เลขพ่อจ่อยเด้อ ยองเลยครับ พ่อจ่อยสิบอกครับ
ค่ะ
309 ฟาดมาเลย
แล้วในนี้
คือบ่มีล่ะพ่อ
นี่บ่มีก็ซ่าง
เอา
มี 037 นี่นี่
เพราะว่าเลขนี่เพราะว่าเลขนี่
ลง
เพราะว่าพ่อจ่อยนี่ให้เป็นเลขเดินครับ
ยองเลยว่าซั่น
ยองเลย
บ่มี เอา 309
คือว่าหนึ่งหั่นละ
โอ้ย ให้ยองอยู่แต่ไม่มีในนี้ 309 นะพ่อเนาะ
แม่นครับ
309
แสดงว่าอันนี้ทีเด็ดใช่ไหมนี่
แม่นครับ ฟาดมาโลด
อักเอาติพ่อ
ได้บอกใครยังครับ
โอ้แต่เขียนก็บ่เขียนให้นี่
ยังครับ
วงกลมไหมพ่อ วงกลมด้วยเนาะ
ครับผม
โอ้ คักจะ
มันสิคือวังหนึ่งหั่น
ได้ละปากกา
ครับ
มันสิคือวังหนึ่ง 123
มาจังได๋ 309 บ่หันบ่ได้เขียนดิ
มันมาจากไหนครับ
มาจากผู้เฒ่านี่แหละ
บัตร 037 มาแต่ไสพ่อ
ก็มาจากผู้เฒ่านี่แหละ
โอ้
โอ้
เพิ่นให้
แสดงว่า 309 นี่หลุดปากใช่ไหมนี่
หลุดบ่
กะอักเอาเลยแม่นบ่พ่อนี่
โอ้ นี่บ่มีไผฮู้
ฟาดมาเลย ฟาดเลย โอเคเลยตัวนี้
เกือบไม่ได้
เกือบไม่ได้
เกือบบ่ได้ เพราะว่าในกระดาษพ่อจ่อยมันบ่มี
ครับ
เพราะว่าคันเฮาลงไป คันลงไปกับอั้นเบิดซุตัว ก็ว่าเฮาปล่อยเลขน้อยตัว มันบ่น้อยดอก จนเต็มหน้ากระดานแล้ว
32 นี่เน้นบ่พ่อ
ปล่อยหลายปานใดก็อั้นบ่พ่อ
ปล่อยหลายปานใดก็อั้น
32 เดี๋ยวพ่อมาแต่ไส
ปล่อยเป็นอั้นนะ
ปล่อยเป็นอั้น เลขพ่อจ่อย
แต่ว่าก็บ่เข้าตัวนั่นจักเทื่อ แต่ว่าแฮ่งอั้น อั้นอย่างเดียว
ครับ
ฟังเบิ่งดีๆ แล้วมันก็ไปลงทุนเด้อ ผู้ใดก็ได้ อย่าเอาแต่ใจเจ้าของ
ครับ
คันผู้ใดซื้อแล้วนี่ไปกิน สั่งกินก๋วยเตี๋ยวแล้วมาหาพ่อจ่อยครับ มาหาพ่อจ่อยโดยตรงครับ
โอ้
สิเป็นเลขล็อกครับ
ครับ
ซื้อแล้วสั่งกินก๋วยเตี๋ยวเลยครับ ตัวนี้
สั่งก๋วยเตี๋ยวถ่าเลยแม่นบ่พ่อ
แม่น บ่แม่นว่าพ่อจ่อยขี้คุยครับ ถามเซียนๆ เลขรอเขตนี้ครับ
เออ
กิน
เลข ก๋วยเตี๋ยว 42 ตัวครับ บนล่างครับ ถืกบนล่าง เลข 42 ตัว พ่อจ่อยบอกโลดว่า อย่าว่าพ่อจ่อยขี้คุยครับ เพราะว่าหนึ่ง พ่อจ่อยว่านี่ คนก็บ่เข้าใจ จังซี่ล่ะ ซื้อเลขพ่อจ่อยล่ะ สั่งก๋วยเตี๋ยวกินโลดจังซี่ล่ะ ก็ด่าพ่อจ่อยครับ บ่แม่นครับ มันสิมีอีกซุ่มหนึ่งครับ
มันสูตร 42 หาง
แม่นครับ
แต่พ่อจ่อยยังไม่ทันได้ปล่อย
ก็
จะปล่อยวันไหนพ่อ
บ่ปล่อยครับ ตัวนี้บ่ปล่อย มันหลายเกิน
ว่า
เออ ให้มาเอาโดยตรง มาเว้ากันโดยตรงครับ
โอ้
เขาเอิ้นล็อกโสตายครับ
ก็คือ ใครอยากได้ต้องมา
คันผู้ใดบ่โสตายบ่ต้องมาหาพ่อจ่อยครับ
เออพ่อ
เอิ้นล็อกโสตายครับ
ถ้าใครอยากได้ต้องมาหาที่บ้าน
แม่นครับ
โอ้
ล็อกโสตายครับบัดนี้
ตลอดชีพไหมพ่อ หรือว่ายังไง ตัวนี้
บ่ครับ สิเฮ็ดงวดชนงวด
งวดชนงวด ถ้าบอกในกล้องไปมันหลายตัว
มันหลายตัว ผู้ใดก็บอกได้ดอก ข้าหัวล้าน มึงอย่ามาคุยขี้คุย เพิ่นสิว่าอีก เออ เพราะว่า
บนหรือล่างพ่อ
บนล่างเลยครับ
กลับด้วยไหม
ถืกบนล่างถึง
กลับด้วยไหม
บ่กลับครับ
เอา
เลข 42 หาง
เอาอย่างนี้พ่อ คลิปหน้าลูกขอไปชมได้ไหม
ได้ครับ
ให้ FC เผื่อเขาอยากได้
เดี๋ยวพ่อจ้อยสิให้ครับ ออกคลิปนี่เดี๋ยวพ่อจ้อยสิให้ครับ
ครับผม
ไม่ คลิปหน้าจะมาถ่ายเนี่ยครับ ให้ FC ทางบ้านได้เห็นด้วยพ่อ เยอะช่างมัน แม่นว่าพ่อ
ก็
บนล่างใช่ไหม
มันสิมีคนว่าให้พ่อจ้อยหลาย
โอ้ย ไม่เป็นไรหรอกพ่อ มันมีสิทธิ์ได้เนาะ
ด่าพ่อจ้อยหลาย
ไม่หลาย
เพิ่นเอาไปตัดออกเด้อครับผม
แม่น
แม่น
ให้เพิ่นเอาไปเลือกครับผม
จ้อยสิเล่นเป็นหลัก หลักที่พ่อจ้อยยืนไว้เลขห้าตัวเท่านั้น เลข 42
งวดไหมพ่อ
ก็ถืกมาแล้วนี่งวดที่ 8 ครับ
งวดที่ 8
เลขสองงวด
ผมก็น่าสนใจอยู่เนาะการเนาะ
ครับ
ถือว่าไม่หลายนะพ่อ เพราะว่ามันไม่ต้องกลับนะพ่อเนาะ
บางหันก็ตรง
บนล่าง
หรือว่าใครอยากได้ก็ลองทักหาพ่อจ่อยดู
แม่น
นะครับ ครับ 42 หางหรือ 45
ก็คนมาเอาเลขซุมนี่แหละครับ เดี๋ยวนี้ อยู่เดี๋ยวนี้
บ่
เออ คนที่มาดูๆ นี่ก็มาเอาเลขซุมนี่แหละ
เขาถูกด้วยเหรอครับพ่อ
แล้วเขาก็สิค่อยทยอยซื้อขึ้นไปเรื่อยๆ ซื้อขึ้นไปเรื่อยๆ ซื้อขึ้นไปเรื่อยๆ
ครับผม
ก็ได้หลายขึ้น หลายขึ้น หลายขึ้น
มันเลขล็อกเหรอครับ
เลขล็อก
แต่วันนี้เราเอาความฝันไปก่อนเนาะ
แม่นครับ อันนี้เป็นเลขความฝันของพ่อจ่อยครับ พ่อจ่อยก็คิดว่าเลขสิถืกครับ เพราะว่าพ่อจ่อยเรียบเรียงใส่กับเลขล็อกแล้ว มันมาตรงกัน
มันตรงตัวไหนพ่อ ตรงตัวไหนบ้างครับ ในฝันเรา
ตรงอยู่ในนี่หลายตัวอยู่ครับ หลายตัวอยู่
ครับ
คือ 37 จังซี่ก็ตรงครับ
ตรง
32 ก็ตรงครับ
ครับ ก็ถ้าใครอยากได้ก็ลองทักหาพ่อจ่อยดูเนาะ
แม่นครับ
ครับผม
เพราะว่าหนึ่ง คันเฮาปล่อยออกไปจังซี่ก็ถือว่ามันหลายตัวจังซี่ว่าผู้ใดก็ปล่อยได้ ผู้ลางคนนี่เลข 40 ตัว 50 ตัวบ่ถืกก็มี
ใช่อยู่พ่อ แต่นี่แปดงวดแล้วใช่ไหมครับ
แปดงวดแล้วครับ
แปดงวดนี่คือบนล่างใช่ไหม
บนล่างทั้งสอง ทั้งเบิด ทั้งซุงวด
ไม่ต้องกลับ
บ่ต้องกลับ
คักแท้ละเนาะ
เดี๋ยวนี้คนมาเล่นตัวนี้แล้ว ผู้ใดก็ว่าแต่พ่อจ่อยขี้คุยครับ คนหนึ่งบ่ฮู้จักว่าเลขล็อกพ่อจ่อยนี่ ยังบ่ทันฮู้จักคักครับ
ไม่ปล่อยเลยพ่อ ปล่อยโลด
สิเอามาให้แต่ซุมมาหาพ่อจ่อยเท่านั้น ก็มาเบิ่งกันเว้ากันครับ
ครับ
ล็อกโสตายครับ ล็อกของพ่อจ่อยนี่ล็อกโสตายครับ คันผู้ใดบ่โสตายบ่ต้องซื้อครับ
เออ
ก็คือโสตายโสได้ครับ
โสได้โสเสียบางที
แม่นครับ ก็คือพ่อจ่อยถืกเลขอยู่คุมื้อนี้
เอาโสได้
ก็ย้อนได
โสถืกเป็นหยัง
โสถืกซะ
เอ้า
เปลี่ยนเป็นชื่อใหม่เป็นโสถืกซะพ่อ
เอาหม่องมันถืกนี่พ่อ เอายกโลด
ล็อกโสตาย
เออ นี่หม่องคัดกรองมาแล้วนี่
ล็อกของพ่อจ่อยล็อกโสตายครับ
โสถืกได้ไหม อ่ะ อันนี้นะครับ เอาความฝันไปก่อนนะพ่อเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมาดูไอ้ล็อกของคุณพ่อ 42 หางนะครับ แปดงวดแล้วใช่ไหมพ่อ
แม่นครับ
ครับ อันนี้ก็เป็นความฝัน ความฝันนี่กี่งวดพ่อ
อีกสองงวดพ่อจ่อยก็หยุดแล้วครับ 10 งวดครับ คันบ่ถืกงวดใดหยุด
แต่ว่าความฝันนี่กี่งวดพ่อ
ความฝันนี่ก็ผ่านๆ มาก็คือบ่ทันได้หลุดครับ
ครับ